<laughs> เอาว่ะเอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมแม่ผมเชื่อว่าการกลับมาของผมนี่จะทำให้หลายๆคนแม่งมีเสียงหัวเราะแน่นอนต้องมีรอยยิ้มแหละขนาดผมยังหัวเราะเลย <laughs> เอาว่าแม่บงชูทุกคนคิดถึงผมไหมครับ ผมได้คิดถึงทุกคนจัดๆเลยว่ะ แม่ทุกคนตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทุกคนคิดอะไรอยู่ทุกคนคิดว่าแม่งเอ้ยมึงกลับมาอีกแล้วเหรอแล้วมึงก็หายแล้วมึงก็กลับมาแล้วกระเป๋าก็เต็มอะไรวะเกี่ยวอะไรกันวะโอเคผมเคลียร์กระเป๋าก่อนเอาว่ะ skin มีให้เช่าเราก็ต้องใช้ว่ะ อุ๊ยเมื่อกี้ผมเห็นธีมโอ้โหธีมฮาโลวีนด้วย เปลี่ยนธีมใหม่ก็ไม่บอกนะ GM เนี่ยโอ้โหว้ามันเขาสวยจัด ทุกคนคงจะสงสัยว่าผมหายไปไหนแล้วก็มีคนเชิญมาแล้วหน้าตาคุ้นจัด <laughs> โอ้โหพี่หมู เอาว่าพี่หมูสวัสดีครับหมูสวัสดีมากๆนะครับผมคิดถึงพี่หมูจัดๆเลยเอาว่าเดี๋ยวผมขอโทษทีนะพี่หมู <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจนะผมเพิ่งกลับมาว่ะผมอัดคลิปด้วยผมไม่อยากเป็นตัวถ่วงพี่หมูผมขอโทษจริงๆนะที่พี่หมูดูคลิปนี้อยู่พี่หมูผมขอโทษโอเคครับทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าผมหายไปไหนมานะครับผมมันมีอุปสรรคหลายอย่างมากเลยนะที่ทำให้ผมทำคลิปไม่ได้นี่เองนะครับ แต่ว่าผมก็เสียดายนิดหน่อยป่ะแต่ว่าตอนนี้ผมกลับมาแล้วแล้วก็จะหายไปอีกหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้โอเคครับผมจะพยายามกลับมาทำให้ทุกคนดูให้แบบสนุกสนานมีรอยยิ้มรื่นเริงบันเทิงใจไปนะฮะใช่ไหมฮะทุกคนมีรอยยิ้มถูกต้องไหมครับถูกต้องไหมฮะแล้วคือสรุปแล้วกูคุยกับใครวะเนี่ย มันจะจัดบอกเลยดิ่งตะแยงหนเวหากูลงมาแล้วกระทะคู่ใจกูอยู่ไหนวะเนี่ยแม่ผมกลับมากะว่าจะเล่นกระทะเลยนะเนี่ยผมวิ่งหากระทะไปอุ้ยเจออย่างไวเลยอยาก รู้ใจจะจัด
Let's knock 'em dead.
แม่ง โบ๊ะดิโบ๊ะไม่ตบไม่ตีไม่มีไข่เจียวเป็นไงล่ะ ทุกคนผมอินกับ Home Sweet Home จะจัด <laughs> ตัวละครใหม่พี่เอกเขาผมโคตรอินเลยว่ะโอเคครับ เอางอเอาวะเอาวะเอาวะเอาจะบอเอาสบอลาหือเอาบอ เนี่ยไงล่ะอีสานออกแล้ว <laughs> ภาษาอีสานเป็นภาษาที่สวยงามทุกคนอย่าแม่อย่าไปซีเรียสเอาว่ะนี่กล่องปริศนาด้วยว่ะโคตรโหดแล้วได้ดาบสับด้วยโอ้ my god
These blades show no
ของดีจะจัดเปิดมาแล้วโอ้โห GM แบบ รู้สึกแบบรู้ใจมาตลอดเลยผมสงสัยมานานแล้วผมมาอัดคลิปทีไรผมได้ของดีๆตลอดเลยไม่รู้ มา เอาละผมขอหาของแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วเราจะไปไล่ฆ่าฟันอย่างให้สนุกสนานเอาแบบอัดอั้นมานานแล้วผมจะไปไล่ทุบให้หมดทุกคนถ้าตานี้ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจว่าผมไม่ได้เล่นหลายเดือนแล้ว <laughs> โอ้เหนื่อยปะโอ้กินนี้ก็เหนื่อยแล้วโอเคไปหาของแป๊บหนึ่งนะครับผมตัดเวลาตายของพวกเจ้ามาถึงแล้ว <laughs> ตายซะให้หมดอย่าให้เหลือไปแต่คนเดียวอุ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าผมหัวแดงแล้วไอเดลเรดเฮดหัวแดงมันหัวร้อนมันคล้ายๆหัวร้อนปะวะมันเกิดช่างมันเถอะไม่เป็นไรฮะ ผมนี่โอ้โหเดินตามมึงเลยมึงอยู่ไหนวะเนี่ยว้าวไปแอบอยู่ตรงนั้นมันจะรอดเลยฮะมันไม่รอดอ่ะผมบอกเลยรอดยากหน่อยนะเนี่ยมา <laughs> เอาว่าเสียงหัวเราะของฆาตกรโอ้เป็นไงล่ะมึงอุ้ยพูดไม่เพราะตบปากตัวเองแป๊บ เจ็บมาหลังจากฟาร์มเสร็จแล้วก็ต้องมาช้อปปิ้งสิครับมา ได้ตังค์มาแล้วก็ต้องมาจ่ายตังค์โอเคครับผมว่าเป็นไปทางโน้นดีกว่าวะ <laughs> ทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงหายไปแต่ว่าตอนนี้ผมเจออีกแล้วเมื่อไหร่กูจะได้มีจังหวะที่กูต้องพูดบ้างเนี่ยโอ้ยจะอ้าวจะถือขวานคู่แบบนี้ด้วยมา โดนโจรกลายเป็นหมีกลายเป็นหมีแล้วไงฮะผมจุกอ่ะจุกจะเอาแน่หนีจะเป็นหนีแล้วจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนฮะ มาแต่ต้องกลายเป็นอาหารของเราอยู่ดีเลยน้องเอ้ยเป็นผู้หญิงนี่หว่าต้องเป็นน้องเฮ้ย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 โอ้โหมันโอ้โหจะไปแล้วกูเฮ้ย เอาตัวไหนก่อนดีวะเนี่ย <laughs> ลงมาลงมันตุ้มก็จะจับโอ้ยตายแล้วชิบหายกูแล้วว้ายโอ้ยไม่นะไม่เอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่กูเหนื่อยขนาดนี้เลย <laughs> ชิบหายเอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ยเหนื่อยจัดๆโอเคครับที่ผมหายไปก็คือผมมีปัญหามากมายแต่โอ้โหแล้วเจออีกแล้วไม่ต้องหนีเอา คันนี้อุ้ยควายจิบเอาดีเอาดีฮะจูกอะเต็ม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 เอาไม่เอาเหรอ หนีจริงเหรอ นี่นายไม่สู้จริงเหรอ นายไม่สู้เราจริงใช่ป่ะแล้วเรามีหัวแดงแล้วมาทำไมนักหนาวะเนี่ยโอ้โหโอ้ น้ำลายหน่อยน้ำลายเต็มปากหมดแล้วโอ้ยโอ้โหแล้วมีอย่างเยอะเลยกูมีอย่างเยอะแล้วขอหน่อยแล้วกันนะโอ้โหช็อตนี้ช็อตเทพช็อตเทพจัดมาเนี่ยเอาอย่างไงนะฮะเอาอย่างไงมีแค่หน้าที่ฟันตีโอ้โหชิบหายแล้วกูเฮ้ยโอเคโอ้เฮ้ย เอาจะหนีจะหนีมันหนียากหน่อยจะเดินโอ้โหผ่านหน้าผมแบบนี้มันยามก็ชัดๆจะไปไหนครับจะไปไหนหรอจะไปไหนฮะจะไปไหนจะไปไหนไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นโอ้โหแล้วมีมาอีกด้วยชิบหายมึงมาทำไมกันเยอะแยะวะเนี่ยเอากูแล้วเกี่ยวตัวไหนก่อนดีวะเนี่ยเอาตัวนี้แล้วกันฮะเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันฮะมึงจะไปไหนฮะโอ้ย แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้แล้วมีตรงหน้าด้วยอันแน่ มึงนี่ร้ายกาจนักนะ อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกเนี่ยเพิ่มเลือดด้วยเพิ่มเลือดคนหรือเปล่าเนี่ยน่าจะคนใช่ป่ะโอ้ต้องไปหยุดเพิ่มเลือดด้วยคนแน่ๆเลย เอาไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยเหนื่อยจะจัดโอเคครับ มันดูเดือดมันดูเดือด ดูเดือดเลือดพล่านเฮ้ยเอาละครับผมว่าเรามาคุยกันดีกว่านะฮะก็ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมไม่ได้มาทำคลิปเลยนะก็เพราะมีปัญหามากมายนะครับผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมเป็นคนขอนแก่นนะครับผมบอกเลยนะครับแล้วบ้านผมแม่งแบบจะประสบภัยน้ำท่วมด้วย <laughs> น้ำจะท่วมแล้วเนี่ยโอเคแต่ว่ายังรอดอยู่นั่นเองนะครับ ที่คือตอนนี้ผมก็กลับมาได้แล้วแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีงานหลายอย่างที่ผมต้องทำนะ เลยไม่มีโอกาสได้มาทำคลิปเลยนะครับผมและหลายคนที่ทวงคลิปผมมานะครับผมว่าเมื่อไหร่พี่จะลงคลิปแล้วก็2 เดือนแล้วนะพี่มีผมจำได้ด้วย <laughs> มีบอกว่าผมหายไป2 เดือนแล้ว2 <laughs> เดือนแล้วเหรอวะ3แล้วมั้งนะมันจะ3 เดือนแล้วมั้งโอเคครับยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมที่ยังรอแล้วก็ยังติดตามผมอยู่นะครับผมถึงแม้จะไม่มีคนดูเลยก็ตามมีแหละ <laughs> ผมพูดเล่นนะผมพูดเล่นนะครับมีแหละโอเคผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับแล้ววันนี้ก็พิเศษด้วย ตอนเปิดคลิปนะครับทุกคนน่าจะเห็น fan art นะครับผมมี fan art แผ่นแรกของผมแล้วผมโคตรดีใจจะจัดเลยเย้ ปลอมสัสๆ <laughs> โอเคครับก็แฟน art ที่น้องคนหนึ่งเขาวาดให้ผมนะครับผมชื่อว่าน้อง เทชิกะคุงนะครับก็น้องก็ทำ YouTube ด้วยนะครับเขาวาดรูปสวยด้วยเขาวาดมาให้ผมผมนี่ปลื้มปริ่มมากนะครับยังไงก็ผมเปิดกล่องแล้วก็ฟาร์มต่อดีกว่า โอเค เราก็เก็บไปแต่สิ่งที่เราต้องใช้นะครับผมโอเคครับผมเก็บไปอุ๊ยปล่อยเท้าด้วยเฮ้ยมันจะไปอุ๊ยมานี่จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนคนแน่นอนแบบนี้มึงเป็นคนแน่ๆมึงไม่มีทางเป็นบอทย้ายจะอ้าว <laughs> อะไรวะนะ จะพุ่งผ่านแล้วโอ้โหแล้วโดดติดขื่อด้วย ไม่มีแรงจะเล่นเกมแล้วกู ชิบหายเอ้ยหมามึงจะไปไหนมึงจะไปโดดติดคือนะมันหนีไม่พ้นหรอกถ้าจะไปโดดติดคือมาอุ้ยเอาดีเอาดีเอาบอเอาสบอล่ะเอาสบอล่ะจะไปไหนจะไปไหนช่วยหน่อยเพื่อนสวยโอ้โหอยากจะคุยกันรู้เรื่องโบ๊ะไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นมีหมีมาอีกตัวด้วยเฮ้ยมันมีหลายตัวจังวะคนจะไปชอบเล่นหมีจังวะเนี่ยโอ้โห กูโอ้ย ชนะอย่างไปได้สวยงามมาแม่อยากจะบอกว่ามันเจ๋งเป้งไปเลยครับเอาวะ แวะร้านค้านี่ซื้ออุปกรณ์ Objective ไปสักหน่อยแล้วกันครับ เผื่อมันจะได้ใช้อะนะเพราะว่าบางที เตรียมไปมันก็ไม่ได้ใช้นะบางทีมันตายก่อนตลอดเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคครับซื้อสายฟ้าแล้วก็ซื้อหลอดเลือดไปโอเคสวยเอาละฮะ เรามาฟาร์มกันต่อเลยดีกว่านะ สวยครับ ทุกคนครับผมขอถามทุกคนหน่อยได้ไหมฮะถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมคิดว่าถ้าตอนนี้ยอด Subscriber ของผมมัน183 Subscriber แล้วนะฮะตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าถึง200 sub เมื่อไหร่ผมอยากจะทำแบบ Q&A บ้างอะทุกคนมีคำถามอยากจะถามไหมว่าผมจะควรทำดีไหมผมอยากทำก็ทำมากเลยนะเพราะว่ามีคนแบบคอมเมนต์มาถามผมบ่อยๆอ่ะโอเคครับผมจะเก็บไว้ตอนที่200 sub แล้วกันนะครับผมจะกลับมาทำคลิป Q&A นะครับทุกคนก็ช่วย ไม่ต้องช่วยหรอกถ้าสงสัยอะไรอยากจะถามผมอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมจะกลับมาทำคลิปตอบคำถามนะครับผม นั่นแหละใช่แหละโอเคครับเดี๋ยวมาเล่นเกมกันต่อดีกว่า โอเคครับ น้ำลายเต็มปากตลอดเลยกูเอ้ยเมื่อไหร่จะ กูเป็นอะไรกูวะเนี่ย ตอนนี้ผมก็มีโรคอันหนึ่งแทรกซ้อนมาซึ่งผมอยากจะหายจากโรค ผีบ้าผีบอนี่มากเลย <laughs> ก็คือ มันก็คือ เสียงหลงนั่นเองนะครับนี่ผมพยายามพูดสุดๆเลยนะเนี่ยถ้าผมไม่ตั้งใจพูดมันจะเสียงหลงเลยผมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอเคครับเราทำการฟาร์มไปเรื่อยนะฮะเพื่อหาเงินแล้วก็หา objective นั่นเองนะครับเผื่อเจอคนเราจะได้ฆ่าไงถ้าไม่นั้นเราก็จะโดนฆ่าแทนแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ1 2 3 3 3 3 3 1 2 3ปลำเบลือนะครับ เอาละเจอศพว่ะแสดงว่ามันต้องมีฆาตกรอยู่แถวนี้แน่เลยเดี๋ยวเพิ่งเจอซูเปอร์ฮีโร่ผมจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบโอ้โหแล้วตายกันเกลื่อนกลาดเลยว่ะโอ้โห มันต้องอยู่แถวนี้แน่เลยผมขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งฮะ ทำไมมันหายากหาเย็นจังวะเฮ้ย บ้าเอ้ยมาอยู่ไหนวะเนี่ย อาการที่แบบมันหายากๆแบบนี้ผมรู้สึกแปลกๆว่าผมแบบมันเฮ้ยมันแปลกแต่ไม่ได้ที่หนึ่งผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ มีรอยเท้าด้วยมีรอยมาสิครับมาดิครับมันไปยุ่งไปยากหรอกหุ้ยจ่ายที่หมายแล้วเฮ้ยโอ้ไปละกูเอ้ยจึ๊บแก กูว่าแล้ว กูยังพูดไม่ทันจบประโยคเลย กูยังพูดไม่ทันขาดคำอีบ้าเอ้ยเฮ้ยชื่ออะไรวะเนี่ยจำชื่อมึงไว้หน่อยโอ้โหแล้วเป็นชื่อแบบบีบีด้วยแสดงว่าเขามาจากยุคแบบดั้งเดิม BB สมาร์ทโฟน อะไรวะผมเพิ่งพูดเมื่อกี้นะปุ๊บโอ้ย ทำไมกูจะลงดีไม่ได้คลิปเนี้ย ผมไม่ลงคลิปนี้ได้ไหม ผมขอไปลงคลิปนี้ได้ไหมวะ โอเคถ้าเห็นคลิปนี้ลงก็แสดงว่าผมเอาลงแล้วกันนะ ถ้าเห็นคลิปนี้ลงช่องแล้วกันนะครับผมโอ้ย น้ำลายว่ะแต่น้ำลายบ่อยจังวะพักนี้ เฮ้ย หงุดหงิดว่ะอะไรวะผมกลับว่าจะแบบมาแบบหล่อๆแบบที่หนึ่งอ่ะเข้าใจไหมผมจะกลับมาแบบเทพอ่ะมาแบบที่หนึ่งแล้วทำไมผมตายวะเนี่ยโอ้ยชิบหายเอ้ยมาดฮีโร่ผมหายหมด โอเคอ้าวกระเป๋าเต็มอีกแล้วอะไรวะกระเป๋าเต็มบ่อยๆว่ะพักเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์กระเป๋าแล้วก็ดู ดูอะไรต่างๆผมขอก็มาถืออาวุธนี้ที่เราเล่นเมื่อกี้ สวยมาก แจ๋วว่ะ แม่โคตรเท่อะไรมันจะเท่ขนาดนี้วะเนี่ยมันก็ได้เวลาปิดคลิปว่ะ <laughs> โอเคครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกับคลิปนี้นะครับยังไงก็ใช่ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบก็ กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะ แม่หมุนไปหมุนมารู้สึกแปลกๆว่ะรู้สึกว่า มันไม่เข้าว่ะใส่ skin นี้มันรู้สึกไม่เข้าเท่าไหร่ว่ะขอเปลี่ยน skin แล้วกันนะเอาเป็นอันเนี้ย สวยนะเป็นไงโอ้โหยังกระจับมาคู่กันโคตรสวยโอเคครับยังไงก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวเลยครับผมก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับผมเป็นห่วงทุกคนเลยนะครับเจอกันใหม่ใน part หน้านะผม see you again next time นะครับ Merci adios.